สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูเดียในคลิปที่สองนะคะ คลิปนี้นะคะคุณครูเดียก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้ทักษะเพิ่มเติม เกี่ยวกับการนับตัวเลขนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะคุณครูเดียจะชวนเด็กๆไปนับตัวเลข หนึ่ง ถึง สิบสาม เลยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเด็กๆนับไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบมีหนึ่งกับศูนย์ สิบเอ็ดมีหนึ่งกับหนึ่ง สิบสองมีหนึ่งกับสอง สิบสามมีหนึ่งกับสาม
ต่อไปนะคะเราจะไปเรียนรู้ความหมายของสัญลักษณ์นี้ค่ะ เท่ากับและไม่เท่ากับนั่นเองค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
เครื่องหมายเท่ากับ และเครื่องหมายไม่เท่ากับนะคะ ไปที่เครื่องหมายแรกกันเลยนะคะ เด็กๆ เครื่องหมายเท่ากับลักษณะเครื่องหมายเท่ากับคือสองขีดเท่ากันนะคะ เด็กๆ เริ่มด้วยที่ข้อแรกกันเลยนะคะ คัพเค้กนะคะ เด็กๆ นับพร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม คัพเค้กจำนวนเท่ากับสาม อีกฝั่งนะคะ เป็นโดนัทนับค่ะ หนึ่ง สอง สาม จำนวนเท่ากับสาม เด็กๆคิดว่าเราต้องใส่เครื่องหมายอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เครื่องหมายเท่ากับนั่นเองนะคะ เรามาดูรูปคัพเค้กกันนะคะ คัพเค้กจำนวนเท่ากับสาม โดนัทจำนวนเท่ากับสาม เด็กๆสังเกตที่ลูกศรชี้นะคะ จะเห็นว่าอยู่ในจำนวนที่เท่ากัน จึงสรุปได้ว่าข้อนี้ใส่เครื่องหมายเท่ากับนั่นเองค่ะ เครื่องหมายต่อไปที่เราจะเรียนรู้นะคะ ก็คือเครื่องหมายไม่เท่ากับนั่นเองนะคะ เด็กๆ เรามาเริ่มที่ข้อแรกกันเลยนะคะ เด็กๆ เราไปนับจำนวนน้องแมวกันนะคะ นับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก น้องแมวจำนวนเท่ากับหกนะคะ ต่อไปไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะเด็กๆ พี่หนอนนั่นเองนับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ จำนวน เท่ากับสี่ เด็กๆคิดว่ามีจำนวนเท่ากันไหมคะ เราต้องใส่เครื่องหมายอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ เครื่องหมายไม่เท่ากับนั่นเองนะคะเด็กๆ เรามาดูรูปภาพน้องแมวกันนะคะ น้องแมวจำนวนเท่ากับหก พี่หนอนจำนวนเท่ากับสี่ แล้วเด็กๆลองสังเกตลูกศรกันดูนะคะ จะเห็นได้ว่าหนอนมีจำนวนน้อยกว่าแมว ข้อนี้จึงสรุปว่าเราต้องใส่เครื่องหมายไม่เท่ากับนั่นเองค่ะเด็กๆ
อ่าเมื่อเด็กๆได้เรียนรู้ทั้งการนับเลขและความหมายของสัญลักษณ์เท่ากับและไม่เท่ากับแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณครูเดียก็จะมาแนะนำแบบฝึกทักษะนะคะ ซึ่งวันนี้คุณครูเดียจะให้เด็กๆทำแบบฝึกทักษะเตรียมความพร้อมลีลามือคัดไทยนั่นเองค่ะ สี่หน้าด้วยกันนะคะ ก็คือหน้าที่ แปด เก้า สิบ และ สิบเอ็ด ค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปฟังคำแนะนำกันเลยค่ะ หน้าที่แปดนะคะ ให้เด็กๆวงกลมนะคะ จากตรงนี้นะคะ วงกลม ขึ้นไป แล้วก็ลากเส้นตรงลงมานะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการฝึกม้วนแล้วก็ลากเส้นลงนะคะ ต่อไปข้างล่างจะเป็นม้วนออกนะคะ ม้วนออกมาข้างหน้า แล้วก็ลากเส้นตรงลงมาค่ะ แบบนี้นะคะ ต่อไปเด็กๆไปดูหน้าที่เก้านะคะ หน้าที่เก้าเป็นการ ม้วนเส้น จากข้างล่างขึ้นข้างบนนะคะ ม้วนเป็นวงกลมก่อน แล้วดันขึ้นเป็นเส้นด้านบนแบบนี้นะคะ ต่อไปด้านล่างเราจะม้วนจากข้างหลังมาข้างหน้านะคะ อ่า แล้วก็ดันขึ้นค่ะ แบบนี้นะ ต่อไป เราไปดูหน้าต่อไปนะคะ หน้าที่ สิบ นั่นเองค่ะ หน้าที่สิบนะคะ จะเป็นการม้วนหัว ม้วนหัวก่อนนะคะ ม้วนหัวเล็กๆก่อนนะ แล้วก็ม้วนโค้งขึ้นไป นะคะ แล้วก็เป็น ลากเส้นลงมาแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ มี ม้วนหัวขึ้นไปนะคะ แล้วก็หัวหยักๆนะคะ หรือหัวแตกนั่นเอง แล้วก็ค่อยลากลงมาแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ หน้าสุดท้ายของสัปดาห์นี้นะคะ ก็คือหน้าที่สิบเอ็ดนั่นเอง อ่ะ เป็นการเขียนงองูและจอจานนะคะ งองูเขียนยังไง เด็กๆม้วนหัวก่อนนะ
ม้วนหัวก่อนนะคะ แล้วลากลงมา แล้วก็ดันไปด้านหน้านะคะ เป็นหางงองูนะ ต่อไปค่ะ จอจาน ม้วนหัวก่อนนะคะ ลากเส้นลงมา แล้วก็ลากขึ้นไปโค้งเป็นหลังคาจอจานนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จเด็กๆอย่าลืมระบายสีภาพให้สวยงามด้วยนะคะ
เป็นไงบ้างคะวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆได้เรียนรู้ทั้งเอกลักษณ์ของไทยนะคะ และยังได้เรียนรู้การนับเลข แล้วก็ความหมายต่างๆของสัญลักษณ์นะคะ แล้วก็ได้ทำแบบฝึกทักษะนะคะ ซึ่งไม่ยากเลย เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว เงื่อนไขของเราก็คือให้เด็กๆส่งคลิป หรือถ่ายรูปคู่กับผลงานของตัวเอง ส่งส่งมาให้คุณครูเดียและเพื่อนๆได้ดูด้วยนะคะ ครูเดียรอดูอยู่นะคะ สำหรับวันนี้ครูเดียขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ